นาฬิกาที่เป็นเรือนทองนะครับเกิดสนิมทองได้นะครับเกิดจากอะไรนะครับนาฬิกาที่เป็นเรือนทองเนี่ยเกิดสนิมทองได้เกิดจาก การทำปฏิกิริยากับอากาศนะครับหลายๆท่านที่มีนาฬิกาเรือนทองคอยสังเกตดีๆนะครับเราจะเห็นอยู่ว่าเราจะมีสนิมคือตัววัสดุทองอ่ะจะเปลี่ยนสีไปนะครับตามข้อต่างๆไม่ต้องตกใจนะครับเป็นเรื่องปกตินะครับแต่สิ่งที่อันตรายก็คือว่านาฬิกาที่เป็นเรือนทองนะครับที่เราซื้อมาแล้วมันมีสติกเกอร์จากช็อปอะ แล้วเราทิ้งไว้นานๆนะครับไม่ได้ลอกออกตัวนี้มีโอกาสทำให้สนิมเกิดขึ้นได้นะครับเป็นคราบทำความสะอาดไม่ได้นะครับอธิบายอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ายกตัวอย่างนะครับถ้าเรามีสติกเกอร์อยู่นะครับจากช็อปเนาะเขาไม่ได้เป็นฟิล์มเนาะสติกเกอร์เนี่ยแล้วมีความชื้นเข้าไปในสติกเกอร์เนี่ยครับแล้วฝังเอาไว้อยู่ข้างในนะครับนั่นแหละความชื้นนั่นแหละมีโอกาสที่ทำให้เป็นสนิมทองได้แต่จะแตกต่างกับฟิล์มกันรอยนะครับฟิล์มกันรอยเนี่ยติดไปแล้วเนี่ยฟิล์มกันรอยจะมีคุณสมบัติพิเศษที่ระบายอากาศได้ระบายความ ได้นะครับทำให้ตัววัสดุนาฬิกาเนี่ยไม่เป็นสนิมทองนะครับอันนี้คนละเรื่องกันนะ